ษาอังกฤษไม่ออกก็ยังจำกันได้อยู่สม่ำเสมอเนาะ วันนี้ก็อากาศดีหน่อยไม่ค่อยร้อนละอุฝนตกแม่ป้าอ่อนเมื่อวานนี่ฟ้าฮ้องตึมตึมพี่ดุษณีก็ดีใจอยู่ดอกว่าตกแห้งพอสมควรอยู่ ยโสธรบ้านเฮา จักจั่นก็เริ่มออกแมงจีนูนก็เริ่มออกตาม ชีวิตบ้านๆหรือว่าอาหารบ้านๆของพวกเฮาเนาะเอาหันไปดูธรรมชาติ ดูหน้าแม่ดุษณีมันก็เหมือนเดิมนั่นแหละเหี่ยวๆล่องลึกไปตามเคยเสียงดังฟังชัดบอกค่ะป้าออนขา อยู่เป็นเพื่อนแม่ดุษสักนิดหน่อยก็ยังดีก็ยังพอหรอกไม่ต้องอยู่นานหรอกเนาะเพราะว่า พี่ดุษณีผ่านด่านอรหันต์แล้วเรียบร้อยแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะป้าออนขานะคะ นี่แหละคนเราเราเดินตามคน พักรักษาตัวอยู่ค่ะเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้ห่วงใยกันเด้อค่ะ ก็ขอให้คุณวีโว หายสบายดีร่ำรวยร่ำรวยเข้มแข็งพี่ดุษณีก็เช่นกันวันนี้ออกอากาศอยู่ที่จังหวัดยโสธร อยู่ในตัวเมืองค่ะยังไม่ได้กลับบ้านนอกค่ะก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง เห็นคุณวีโวแล้วก็นึกถึงตอนพี่ดุษไปขึ้นไลฟ์ที่ ข้างกอไผ่วันนั้นน่ะคุณสิทธะ มัตถุอิ ทังพลังโอ้ยก็มาด้วย คำวลี ดีๆสุดๆแม่ดุษณีนะคะ เช่นกันนะคะคุณ ขอบคุณมากมายที่แวะเข้ามา ส่งแรงใจอีกวันหนึ่ง เป็นกำลังแรงใจฝากคุณสิทธมัตถุอิทังพลังด้วยนะคะก็ไปฝากไปดูคลิปจอดด้วยเด้อป้าออนเพื่อนพันธมิตรเราก็แวะมาให้กำลังใจ กันและกันอยู่เสมอเนาะ เป็นกำลังแรงใจไม่ว่าจะเป็นบ้านเล็กบ้านใหญ่คนเราถ้าเราไม่ก่อ สร้างถางพงไปด้วยกันมันก็จะไม่เป็นบ้านเป็นช่องเนาะก็ฝากแรงใจกันค่ะ ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณ วีโวนะคะป๋าดันของเราเนาะ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ทั่วให้ถึงกันป้าอ้อนนะคะ ทักทายจากคุณสิทธะนะคะ กำลังแรงใจ ส่งถึงกันคนเราเนาะมีเวลาเท่ากัน24ชั่วโมง แบ่งปันเวลา8 หาร 3ก็แล้วกันค่ะก็ ส่ง แรงใจไม่ว่าจะเป็นวันนี้หรือวันหน้า เราไปช้าหรือไปเร็วก็ต้องไปให้ถึง หากแม่ดุษณีไปช้าก็ขอกราบขอโทษขออภัย ทุกกำลังแรงใจ คิดฮอดคิดถึง มีแต่สิ่งดีๆสิ่งสวยงามกันทั้งนั้นคุณอิดทาง พลังกันแล้วกันเนาะเรียกสั้นๆเนาะยินดีนะคะยินดีต้อนรับ อาการเริ่มดีขึ้นบ้างแล้วค่ะค่ะก็ยังไงก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะขอให้เหมือนเดิม ขอให้ ทั้งร่างกายทั้งจิตใจไม่ว่าจะกระเป๋าตังก็ขอให้เจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นคุณวีโวหรือว่าคุณ สิทธมัต หรือว่าคุณป้าออนของเราเนาะ หายไวๆนะคะคุณวีโวใช่ค่ะเพื่อนเราเนาะอยู่ดีๆหายไปนี่เราก็คิดเหมือนกันแหละว่าเพื่อนเราแต่ละคนนี่คือ ร่วม5 ปีแล้วที่เรารู้จักกันที่ว่าอยู่ตรงนี้นะเนาะไม่ว่าจะเป็น ที่ยังไม่ได้ทำช่องหรือว่าทำช่องยังไงก็แล้วแต่เราก็ยังจำกันได้น่ะ จำกันได้ เพราะว่า แม่ดุดก็จะไม่ถามคุณวีโบหรอกนะว่าเป็นอะไรก็ขอ ให้หายไวๆกันแล้วกันค่ะ ขอให้หายไวๆนะคะที่แวะเข้ามาส่งข่าวก็ดีใจเพื่อนเราอีกคนนึงป้าออนรู้จักไหมคือคุณอรพินหายไปเลยเนาะ หายไปเลย แล้วก็ยังห่วงใยเพื่อนเราอยู่นะ คุณอรพินเป็นเพื่อนเก่าๆเรามาตั้งแต่นานๆนู้นแล้วก็หลายคนเหมือนกันแหละ หรือว่าเปลี่ยนชื่อ ใหม่นามแฝงใหม่หรือยังไงเราก็ไม่ทราบได้นะเนาะ ยังไงก็คิดฮอดคิดถึงฝากความระลึกนึกถึงกันก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ